สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบกันอีกแล้วกับซ่องสาวไหม Channel มื้อนี้เฮากับพาพี่พาน้องมาอยู่ป่าคือเก่าพี่น้องเฮ็ดได้ได้สะเนาะคนบ้านป่า มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมาเลาะหามันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ปู่สิมายามเนาะ นี่ย่างมาทางพี่เฮ้ยมาพี่ก่อน พาบ่าวพ่อมาเพิ่นมานำเพิ่นอยากมา เบิ่งบรรยากาศอยู่ป่ามันเนาะมาลุ้นว่าบ่าวพ่อมาเพิ่นสิมานหรือบ่พี่น้อง สิมานคือเฮามาผู้เดียวเฮาหรือบ่เนาะ ผู้ คนกับผู้คือแน่ดอก ถือเสียมโยงโยงไปก่อนเลย
สบายดี
บ่าวพ่อมาเอาพี่น้องไปลุ้นนำกันเพิ่นก็
ก็ ใจตัวเองแหละ
เพิ่นก็มั่นใจเหลือเกินว่าเพิ่นสิได้เนาะ ถือเสียมเองสิขุดเองเพิ่นว่า เฮาก็ปล่อยให้เพิ่นขุดเนาะ แม่นบ่เลย ข้อยก็เริ่มบ่มั่นใจ
โหแม่น
<laughs> บ่แม่น เครือมันก็อยากหายากแน่อยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหลายคนมาหาแล้ว เดี๋ยวนี้นะมันมันรุดแล้วพี่น้องเครือมันรุดออกจากเหงาหั้นนะ ภาษาสมัยอันภาษาบ้านสมัยเอิ้นหล่นออกแต่โคย <laughs> ฟังคักๆเด้อพี่น้องทางหน้านี่ก็สิเป็นสวาน เสี้ยนมันเพิ่น นี่พี่น้อง เห็นเครือมันแล้วเครือลักษณะเครือมันสิเป็นแบบนี้เนาะอันนี้ก็แม่นพี่น้องแต่ว่ามันหล่นออกแล้ว นี่ ลักษณะเครือมันก็ เห็นบ่พี่น้อง เป็นป่องถ้าเฮาอยากฮู้ว่าเครือใดที่แบบมันเป็นหัวใหญ่หั้นนะพี่น้องป่องอันนี้มันสิถี่ๆกันเนาะมันสิอยู่ใกล้กัน อันนี้ก็ถือว่าใกล้อยู่เนาะซ้ำนี่ก็โอเคอยู่พี่น้อง นี่ ตัวนี้ ลักษณะแบบนี้ ป่องมันห่างๆนี่สิบ่ปานใดเนาะ ประมาณนี้พี่อยู่พี่เนาะ บ่ปานใดเครือตัวนี้เครือใหญ่อยู่แต่ว่าหัวบ่อยากใหญ่เนาะ
บ่ได้นะคะ
น้ำติ่งก็มันออกแต่อันเงามากนี่เด้ นี่ อันนี้ก็แม่นติ่งมัน ว้ายขอเจอแล้วพี่น้องขอเจอดีแล้ว ว้ายมีแต่ติ่งลงนี่นะ อ้าว สองหัวไก่กันสามหัวไก่กันพี่น้องเลย มาเบิ่งว่าข่อยสิเอาได้หรือบ่เนาะ สิ่งกีดขวางหลายแห้งทุกคนเลยให้หัวมันสมบูรณ์ที่สุด นี่บนนี้ก็ลงอ้าเฮ้ย ลงหลายอีหลี นี่ ติ่งนี่ก็ลง ขุดมันอันนี้นะ ขุดใจห่อนบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ อ้าพอดีหาบอนลง จุ่มๆอยู่
หัวใหญ่ได้อยู่ในนี้ค่ะ
<laughs>
เจ้าคุดเจ้าโพดพูนคุดทางพูนพูนคุดทางพูน
เอาซะ เดี๋ยวว่าเอาหากออกก่อน หากใหม่ก็หลายหลาย
โอ้ ยุง
เห็นหัวมันบ่พี่น้องนี่ เฮาสิพยายามแบบขุดใจเย็นๆเนาะ มันอาจสิบ่เป็นหัวใหญ่ปานใดแต่ว่าซำนี้นี่โอ้ยถือว่าโชคดีแล้วพี่น้องมาพอซำนี้เนาะ ขอแต่ ขอแต่บ่ซับนะนี่ซำนี้ถือว่าธรรมดาเนาะ
ไข่เป็ดไข่ไก่
เฮาก็สิพยายามใจเย็นเอาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แม่นได้นี่เด็ก ซำนี้ก็ยังเป็นหัวอยู่พี่น้องเอ้ยคันเฮาบ่ซับพอดีเป็นตาแพงเนาะ นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็ย่างอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> เด้ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ย่างอีกหัวนี่
โอ้โห Oh my god ชัดเลย
เด้หัวนี่ค่อยซับเฮ้ย
ไม่หัวในนะ
ง่ายดอก
ครับ
เด้ นำมาหัวนี่ต่อพี่น้อง หัวกับบ่น้อยบ่ใหญ่เนาะพอดีต้มแซ่บเนาะบ่าวพ่อมา พี่น้องเบิ่งมันบ่าวพ่อมา เรือกระตาพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งหน่วยกระตา <laughs> นี่ อุ้ยเรือกระตาพี่คนกองจ้ะพี่อ่ะ ซับพี่น้องเอ้ย
ยาเพิ่มชับมัน
แล้วขุดมันเป็นโพด แล้วซับเนาะ โอ้ ล่นกระตาเลยป๊าดบ่าวพ่อมาสบหาเก่งแท้นะ นี่บอลที่เพิ่นขุด บ่าวพ่อมาแล้วก็สวานแล้วก็แม่น้องเดือน
ไปนั่งกับน้องเดือน สบายดีพี่น้อง ไปนั่งกับน้องเดือนเลย Channel เลย
<laughs>
ผู้ชายขุดมัน
พอน้องเดือนเผาโหลดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงมานำ
นี่รถงามก็ยาก
สามคนลุ่มเข้าป่าเดียวเนาะ ถึกบอลมันเป็นหัวก็สิได้ ได้แนวนี้แหละพี่น้อง ถึกบอลเป็นหัวกับมานคือว่าแหละ
ใช้เขื่อมัน
มันสิแซวเจ้าหันชับทิม
เนาะ
ทับทิมเบิดเลย
บ่เลย ป้าโถ
ข้าเนาะ มันจะต่อรายดอกไหมค่ะขุดมัน
หัวใหญ่ ของเขาดอกพี่น้องแม่นของข่อย เบิ่ง เบิดสภาพอีฉันก็ได้ เที่ยวตั้งแต่ลิ้วเข้าป่าพี่น้องเอ้ยเลยบ่ได้หอนมันหอนเผือก เดี๋ยวมาแล่เบิ่งเนาะกระตาแม่น้องเดือนกระตาสวานแล้วก็กระตาสมัย <laughs> บ่อยากให้เบิ่งไปได้เด้พี่น้อง
ตำมันจะตำ
อันนี้กระตาสมัยพี่น้อง ได้ประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ยบ่มานปานใดมื้อนี้ บ่าวพ่อมาเพิ่นได้ขุดนี่นะ สมัยนั้นข้าแต่แลนเข้าป่า
เขาอยากกินผัดข้าวปุ้น
ทางนี้ก็กระตาสาวหวานเพิ่น
แข่งกันบอกอะพายใหญ่กว่าหมูแข่งกันบอก
นี่ หมานอยู่ได้เนาะสาวหวานนี่ไปยามใดบ่เคยพลาด
ขายมันนี่กูเลยก็ไปซื้อเอาข้าวปุ้น
ทางนี้ก็ตามแม่น้องเดือน
นี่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  นี่
ก็งามก็ยังอยู่เนาะพี่น้องเนาะโอ้
นี่ภาษาครับนะ
มื้อนี้เอาส่ำนี้ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าสาวไหมสิพาไปเลาะใหม่ยังบ่ฮู้ว่าสิไปทางใดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สาวไหมสิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะไว้พบกันคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องสาวไหมเนาะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปเนาะจั่งใดก็ขอขอบใจพี่ๆน้องๆหมู่ทุกคนที่กดเข้ามาเบิ่งเด้อขอบใจหลายๆ